สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวจะพาไปดูเทรนด์ที่กำลังเป็นไวรัลสุดๆ จากประเทศจีน กับเทรนด์หน้ากากใบบัวยักษ์ ที่วัยรุ่นจีนเขาใช้กันแดดแบบไม่ต้องเสียเงินเลยสักหยวน หลายคนอาจจะคุ้นๆใช่ไหมคะ เพราะเทรนด์นี้เคยมาไทย แต่ตอนนี้ไปไกลถึงจีนเลยค่ะ ล่าสุดมีคลิปไวรัลวัยรุ่นจีน เอาใบบัวมาเจาะรูทำเป็นหน้ากากกันแดด ชี้กัน UV ได้ แถมไม่เสียตังค์ แถมบางคนเอาจริงนะ ใบบัวนี่บังหน้าสมิดเลย มีทั้งเจาะรูตา รูจมูก แล้วก็ใช้หมวกรัดไว้แน่นเป๊ะ พี่สาวเห็นคลิปแล้วต้องขอพูดเลยค่ะว่า ใบบัวนี่ใหญ่จริงจัง บางคนใส่แล้วหน้าหายไปเลย เหลือแต่ตากับรูหายใจ ด้านเสียงชาวเน็ต มีคนบอกว่า ดูเหมือนพินอคคิโอเวอร์ชันธรรมชาติ บางก็ว่าเหมือนอูซบจากวันพีซ บางคนก็บอกตรงๆว่า ดูแล้วแอบน่ารักดีนะ แต่บางคนก็บอกว่าอันตรายอยู่นะ เพราะถ้าใบบัวขยับบังตา มองไม่เห็นข้างหน้า ขับมอเตอร์ไซค์ไปอาจเกิดอุบัติเหตุได้เลย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญของเราในวันนี้ กันได้จริงหรือ ส่วนตัวพี่สาวว่ากันได้บ้างนะ เพราะมันช่วยบังแสงโดยตรงได้จริง ใบบัวใหญ่ก็บังแดดได้มาก แต่มันไม่ได้กันรังสี UV ได้100%เหมือนครีมกันแดด หรืออุปกรณ์ที่มีมาตรฐานนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงกับเทรนด์นี้ ใบบัวกันแดดได้จริง หรือแค่ไวรัลสนุกๆ เม้นมาคุยกันเลย